Infinity จำหน่ายเกมแท้ราคาถูกซื้อง่ายได้ชัวร์ โอเคครับกล่าวสวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาเบียตายายท่านด้วยนะครับวันนี้ก็มาพบกับผม uke-uke อีกเช่นเคยนะครับกับเกม Roblox นั่นเองในมินิเกมที่ชื่อว่า Speedrun นะครับเรามา เอ่อเจอกันเป็นรอบที่สองสำหรับมินิเกมนี้แล้วนะครับเพราะว่าเรายังไม่ย่อท้อนะครับเรามาถึงด่านนี้แล้วนะครับภูเขาไฟนะฮะเราผ่านไปสิบด่านนะครับไม่รู้ว่าตานี้จะทนเล่นได้ถึงไหนนะครับเพราะพอดีที่อัดต่อนี่คือยังไม่หัวร้อนนะก็เลยอัดต่อแบ่งเป็นสอง part อีไปลุยกันเลยย่า เฮ้ยโอ้โหต้องต้องโดดซ้ายโดดขวาด้วยเหรออู้อู้อู้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหด่านนี้ด่านนี้ไม่เคยเล่นด่านนี้ไม่เคยเล่นโอ้ยตายตายเอื้อ ตกลาวาตายอันนี้ make sense ลาวาเปล่าวะ <laughs> ไว้ข้างล่างมันใสจัง โอเค เฮ้ยเอ้ย <laughs> มาถึงก็ตายเลย แล้วคือเงียบเหงามากอะมีผมเล่นอยู่คนเดียวอะคิดดู คือคนอื่นเขาอยู่ด่านอื่นกันนะฮะแต่ว่ามีไม่กี่คนอะ นี่นี่อันนี้เราไม่จำเป็นต้องกระโดดนะครับวิ่งวิ่งชนแล้วก็ แบบกดกระโดดให้มันเด้งแล้วก็กระโดดอีกทีหนึ่งก็ก็ได้ เฮ้ย เฮ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบเกือบ อุ้ยเออ ขึ้น โอเคทางตรง ไปยังไงไปยังไง เฮ้ยอุ้ยผ่านแล้วโอ้โห โอเคถือว่าใช้ได้นะครับเฮ้ยมาอยู่ด่านตึก เป็นตึก เฮ้ยไอ้บ้า ตก โอ้ยยากยากโอ้รู้เลยสัมผัสได้ถึงความยาก นั่นแหละชัดชัดเจน <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะลองแบบไม่โดด แบบไม่โดดเลยสองขั้น เฮ้ยเอ้ยอุ้ยไม่ได้อ่ะ นี่ผ่านไงวะ อุ้ยยากอ่ะรู้สึกได้ถึงความยาก เราต้องเจออย่างนี้อีกนานแค่ไหนเฮ้ย โอเค อ๋อเราต้องเบรกนะฮะ เฮ้ย ต้องค่อยๆไปค่อยๆไป เฮ้ยค่อยๆไป อันนี้โดดไปได้ใช่ไหมข้างล่าง โอเค เอ้ย อ้าว อ้าวทำไมทำอย่างนี้ <laughs> คุณรู้ไหมข้างบนมันเสียวมากเลยนะฮะ เบรก เบรกอ้ากล่นอ้า ตกตึกตาย <laughs> ตอนนี้เราอยู่ เลเวลสิบนะฮะคนเดียวคนเดียวเฟียวก็เฟียวได้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอือ มันมีการ์ดอยู่เจ็ดใบนะฮะ อืมมันนับการ์ดด้วยเหรอ เห็นสกอร์ด้านขวาไหมครับมันมันขึ้นว่าเรามีอะไรบ้างอุ้ยเกือบหล่น มัวแต่พูดมัวแต่พูดมัวแต่พูด ไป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  เอ้ยมันเด้งเองอะไรวะ ต้องเบรกกระโดดลงมาอันที่สองเราต้องเบรกแหละ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้โอเค พอจะพลิกได้แล้วครับเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกือบหล่น โอเคโอเคอันนี้ง่ายง่ายง่ายอยู่ง่ายอยู่ เฮ้ยเบรกอ่าฟึบ เฮ้ยอย่าเด้งเองสิ เฮ้ย เฮ้ยหล่นช่องรูนี้เออตายไอ้บ้าเอ้ย เอาใหม่ ต้องไม่ย่อท้อเอ้ยเบรกโอเคเอ้ยชนตึก เอานะครับสี่นาทีนะครับที่ผ่านมาเราเพิ่งเล่นไปสองด่าน เอาโดดโง่ๆ โอ้ยยากจริงอ่ะ อันนี้ยากมาก แต่คิดดูมันมีประมาณสามสิบด่าน ถ้าเราเล่นไปถึงด่านหลังๆก็จะเป็นยังไงวะ ผ่านละด่าน <laughs> โอ้ย อย่าโดดเองเด้ เซ็งฮะมันกระโดดเองเนี่ยเป็นอะไรที่ หัวร้อนที่สุดเฮ้ยแล้วติด บึ๊บไปใหม่เอ้ยเอ้ยอย่าโดดเองดิ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอย่าโดดเองอย่าโดดเองเฮ้ย เกือบเกือบแล้ว เฮ้ยเก็บการ์ดเก็บการ์ดเออได้การ์ดมาแล้วครับเฮ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โห โหมันติดกันขนาดนี้เลยเหรอ โอ้ย ตายแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูโอ้โห แล้วเดี๋ยวต้องนั้นขึ้นไงอ่ะ อ๋ออ๋ออ๋อไม่ใช่โดดแบบนี้ โอ้โหก็จะถึงผมว่าไม่ผ่านชัวร์ครับด่านนี้ ไม่เป็นไรเราต้องไม่ย่อท้อต่ออุปสรรค เราเป็นซุปเปอร์ฮีโร่ เฮ้ยเบรก เอ้ยนั่นไงกูว่าแล้วอันที่สองแม่งเด้ง เฮ้ยมาถึงนี้แล้วเอ้ยข้ามไปข้ามไปหัวร้อนหัวร้อนแรง เฮ้ย โอ้โหโอ้ยหล่น ร้อนโอ้โหหัวร้อนรุ่มไฟลุกท่วมหัวแล้ว <laughs> โอ้ยเครียดอ่ะโอ้ยเมื่อไหร่จะผ่านเนี่ย มันจะยากไปไหนวะโอ้ยตก คิดดูเอานะฮะเล่นจนแบบมีคนมาเล่นด้วยแล้วนะ <laughs> ยังไม่ผ่านเลย เราว่าเขาต้องตายไปกับเราเว้ยเขาต้องหัวร้อนไปพร้อมๆเราเรามาแบ่งปันความหัวร้อนให้แก่กันและกันนะครับ อีกคนนึงเขาชื่ออะไรไม่รู้เขาไม่ได้ตั้งชื่อนะมันขึ้นว่าเป็นเกส ไม่เป็นไรนะเรามีเพื่อนหัวร้อนร่วมชะตากรรมด้วยแล้วหนึ่งคนนะฮะ แต่เราหัวร้อนกว่าเพราะเราเล่นมานานเขาเพิ่งเข้ามา เฮ้ยเอ้ยเฮ้ยเอ้ยเฮ้ยผ่านแล้วผ่านแล้วผ่านแล้วเย้ วิด่านโจรสลัด มาลองลุยสักตั้งลองลุยสักตั้งด่านน่าเล่นด่านน่าเล่นอุ๊ กูไม่เล่นแล้วได้ไหม กูไม่เล่นแล้วได้ไหม ผ่านไงวะเนี่ย อ๋อลองต้องโดดขึ้นไม่ได้ โดดตรงนี้ถึงเหรอ แล้วขึ้นไงอ่ะ อ๋อตรงนี้ถึงครับ อ๋อ <laughs> โอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรด่านแรกๆเรายังไม่หัวร้อนเราแบบ อยู่ในช่วงแบบทำความรู้จักด่านโอเค เฮ้ย ไปไปมีต้นมะพร้าวเป็นสิ่งกีดขวางอีกหยุดก่อนหยุดก่อน ค่อยๆไปค่อยๆไป เฮ้ยโอเค เก็บการ์ดไว้ปลาหมึก ปลาหมึกเต่าทองกูไม่ได้ค่าโฆษณากูทำไมไม่รู้เอ้ยเลย <sighs> โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรใจเย็นๆเขาไว้เฮ้ยอึด หยุดหยุดหยุด <laughs> มันไปหยุด เวลามาหยุดมันเรามาหยุดในนี้ โอเค เฮ้ย โอเคโอเคเราเก็บปลาหมึกเต่าทองไปแล้วเราไม่ต้องเก็บละ โอเคค่อยไปค่อยๆไป เฮ้ย โอเค โอ้เอ้ยโอ้สวยสวยทำได้ดีทำได้ดีทำได้ดี เอ้ยโอ้โหโอ้ผ่านแล้ว โอเคเอ้ยอันนี้ด่านอะไรอ่ะ เฮ้ยทำไมข้างล่างเป็นอยู่ในห้องกระจก โอ้ยน่ากลัว น่ากลัว โอ้ยดูยากอ๋อมันทำให้เราดูยากขึ้นครับ เฮ้ย ลองโดดเอ้ยไม่ถึง เอาใหม่เอาใหม่เพิ่งรอบแรก ใครจะไปเล่นเก่งกันขนาดแบบรอบเดียวผ่าน ไม่มี เอา <laughs> ไม่โดดปะ เฮ้ย ต้องมาชิดชิดมุมต้องมาชิดชิด เฮ้ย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 ขึ้นไงอ่ะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะไปไง เฮ้ยโดดนั่นแหละไปตรงนั้นมันขึ้นยังไงอ่ะ นั่นนั่นนั่นขึ้นไปทางขวาเนี่ยต้องอย่างนี้เหรอ เฮ้ยเฮ้ยถึงแล้วนี่อ๋อห้ามลงเฮ้ยเก็บการ์ดก่อน เฮ้ยรีบโดดกันไปอืมโอเคโอเคเรารู้ได้ new card แล้วเป็นหมวกอะไรมาไม่รู้นะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวลอง Open Inventory ดิ อ๋อนี่เรามีการ์ดใส่ได้ไหม ไอ้พวกนี้ไปใส่ใส่ได้ไหม ใส่ไม่ได้ โอเค ไม่เป็นไร จะให้เราเก็บไว้ทำไม เป็นคอลเลกชันสะสมเหรอ ทำไมเราเล่นมาสิบกว่าด่านเรามีการไม่ครบทุกด่าน อันนี้ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> น่าจะเป็นความกากของผมเองนะที่ไม่ยอมเก็บ เฮ้ย ไม่ถึง มันเด้งเด้งดึงดึงด้วยแหละ ลุยเข้าไป นั่นแหละ สวย เฮ้ย อาจารย์เฮ้ย อย่าเด้งดึงดึง อย่าเด้งดึงดึง เออ อย่าเด้งดึงดึง โอเค จัดว่าแจ่ม จัดว่าสวย เฮ้ย ถ้ามันไม่เหินเมื่อกี้ก็ถึงนะ แบบวิ่งไปตรงๆ ไม่เป็นไร เอาไป ต้องผ่านด่านนี้ให้ได้ ถ้าผ่านด่านนี้ได้ผมว่าพอแล้วแหละ <laughs> หัวร้อน ไม่ไหวแล้วนะครับ ตอนนี้เราอยู่ด่านสิบสองนะ โอ้โห เล่นมาเป็นชาติเพิ่งผ่านสองด่าน นะครับ รู้สึกเสียงจะเริ่มอ่อยๆ เริ่มเริ่มไม่มัน <laughs> มันยากเกิน หัวร้อน โอเค มา เราต้องผ่านให้ได้ เราต้องผ่านให้ได้ ไม่ อย่าทำอย่างนั้น อย่าทำกับพี่อย่างนั้น อย่าทำกับพี่อย่างนั้น นั่นแหละ โอเค โอเค ถือว่าแจม ถือว่าแจม นั่นแหละ ข้ามไปให้ได้ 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 ฮึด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 โอเค ได้อยู่ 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 ขึ้นไป ขึ้นไป นั่นแหละ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเส้นชัยอยู่ข้างหน้า เส้นชัยอยู่ข้างหน้า ผ่านแล้วเว้ย โอเค นะครับ โอ้โห เล่นมาถึงด่านนี้แล้ว อุ๊ย เหมือนปราสาทนะ เหมือนกำแพงเมืองจีน โอเค ยังไงก็วันนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับผม ชอบกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้พี่ด้วยนะครับผม แล้วพบกันใหม่ part หน้านะครับ อาจจะกลับมาเล่นอีกนะ เออ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะกลับมาเล่นใหม่นี่ มันก็ต้องเริ่มใหม่ใช่ไหม เราจะมาถึงด่านนี้ไหม ไม่รู้นะครับ ยังไงก็จบสกอร์ที่ด่านสิบสามนี่แล้วกัน โอเค แล้วครับ บ๊ายบาย